ศาลก็ต้องยกฟ้องเป็นธรรมดาถูกต้องไงครับผมถึงได้บอกไง ศาลยกฟ้องนะถูกต้องแล้วถ้าศาลไม่ยกฟ้องนี่ผิดปกติครับศาลยกฟ้องนะถูกต้องเลยครับ ไปฟ้องว่าจำเลยประมาทก็จำเลยเขาไม่ได้ประมาทคนที่ประมาทคือน้องแตงโม บรรยายฟ้องก็ฟ้องว่าน้องแตงโมประมาท หาพยานมาเบิกความก็เบิกความว่าน้องแตงโมประมาทผมถามเลยครับคุณจะฟ้องจำเลยสามคนเขาไปทำไม ฟ้องไปให้ได้ประโยชน์อะไรฟ้องไปเพื่ออะไร ที่ศาลพูดเอาไว้เนี่ยก็ชัดเจนศาลบอกว่านะครับหลักฐานต่างๆนะครับยังไม่มีประจักษ์พยานอันไหนก็เลยต้องใช้พยานประจักษ์พยาน ที่เป็นคนรักของจำเลยเนี่ยของของจำเลยเนี่ย มาดูแต่ทำไมคุณไม่เอาประจักษ์พยาน ที่เป็นนิติวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะ cell site location ทำไมคุณไม่เอาเนี่ยขึ้นศาล จากฆาตกรรมเป็นผู้ตายประมาทเอง ตอนนี้มีอะไรคืบหน้าไหมครับพี่ฟังจะว่างแวะมาหาเพราะกลางวันขับรถได้แต่ไปฟังย้อนหลัง ตอนนี้มีอะไรคืบหน้าครับพี่ก็มีคืบหน้าตลอดครับนะมีคืบหน้าตลอดมีคืบหน้าอยู่เรื่อยๆนะ อย่างที่ผมบอกว่าความคืบหน้านี่ก็คือเราพบข้อพิรุธต่างๆพบหลักฐานต่างๆนะว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยบิดเบือนขบวนการยุติธรรม อ่าแต่ใครบ้างเนี่ยอันเนี้ยอยู่ในขั้นตอนที่ ดี เอส ไอ กำลังตรวจสอบอยู่เราก็ต้องรอให้ ดี เอส ไอ ทำงานก่อน รอให้ ดี เอส ไอ ทำงานก่อน แล้วพี่เอกทราบไหมครับว่าใครไปหาอาจารย์มันเทพ ถามว่าผมทราบไหมผมไม่ทราบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าใครไป แต่ จากข้อมูลที่อาจารย์ปานเทพบอก ผมว่าน่าจะเป็นฮิป อันนี้คือผมวิเคราะห์นะครับจากที่อาจารย์ปานเทพบอกลักษณะท่าทางพฤติกรรมอะไรเนี่ยน่าจะเป็นฮิป หลายๆคดีเจ้าหน้าที่ได้เบาะแสหลักฐานจากประชาชนจนเอาผิดคนร้ายได้แต่คดีนี้นะครับมีทั้งสื่อและประชาชนมอบให้แต่ไม่ยอมเอามาให้เป็นประโยชน์อ่าถูกต้องเลยครับนะคุณแมนนี่ถูกต้องเลยครับ แต่ละคนเริ่มมาสารภาพที่บ้านพระอาทิตย์และนี่ละนะครับพิรุธตั้งแต่กลับเรือกลางแม่น้ำแล้วจ้าบอกเลย ก็นั่นแหละครับไอ้ตรงนี้ก็เหมือนกันตรงที่เสียเนี่ยทำไมจะต้องกลับเรือกลางแม่น้ำสมมุตินะครับคุณลองนึกภาพนะครับอันเนี้ยเป็นคนทั่วไปเป็นวิญญูชนทั่วไปที่เขาทำกันสมมุติคุณขับเรือไปคุณขับเรือไปนะฟืบแล้วคุณเจอศพ ลอยน้ำ ไม่ว่าจะเป็นอะไรลอยน้ำอยู่แหละเป็นอะไรลอยน้ำอยู่ คุณจะกลับเรือเพื่อจะมาใหม่คุณก็ต้อง คุณ คุณวิ่งไปใช่ไหมคุณเจอคุณก็ชะลอชะลอแล้วก็ดู นับดูแล้วก็เรียกกู้ภัยเพราะกู้ภัยกับจุดที่คุณเจอ กู้ภัยไปถึงแค่หนึ่งนาทีก็ถึงแล้ว ทำไมคุณต้องไปจับร่างเอาไว้ การที่คุณจับเอาไว้อะเหตุผลเพราะว่าคุณกลัวมันจมใช่หรือไม่ คุณกลัวร่างจมใช่หรือไม่คุณเลยต้องจับเอาไว้ถ้าไม่จับเอาไว้เนี่ยมันจะจมใช่หรือไม่ อ่ะทุกคนดู นะ ทุกคนดูนะครับ เห็นป่ะ อ่ะผมให้ดู อันเนี้ยสมมุตินะครับถ้าร่างน้องลอยลอยอยู่ได้ ทำไมเสื้อต้องรับน้ำหนัก ขนาดนี้ ทำไมต้องดึงเสื้อ ด้วยน้ำหนักขนาดนี้ถ้าเกิดร่างน้องลอยน่ะแค่จับไว้เบาๆเฉยๆมันก็อยู่ได้หรือเปล่าแต่ที่ต้องดึงเอาไว้แบบเนี้ยเพราะอะไรครับเพราะมันจะจมหรือเปล่า ก็เลยต้องดึงเอาไว้เพื่อไม่ให้จม เสื้อเลยต้องรับน้ำหนักแบบนี้ นะ ดิฟให้ศพหล่นอ่า อีกอันนึงอันนี้จะเห็นได้ชัดเลยคือกู้ภัย นะครับผมให้ดูนะครับให้ดูกู้ภัยให้ดูแขนกู้ภัยนะ ว่ากู้ภัยต้องดึงน้ำหนักขนาดไหนครับเห็นป่ะแขนกู้ภัยเก่งเลย เนี่ย เห็นป่ะ แขนกู้ภัยเก่งเลยไหม แสดงว่าน้ำหนักเยอะมากๆแล้วถ้าเกิดว่าร่างน้องแตงโมน่ะศพน้องแตงโมลอยน้ำอืดลอยน้ำแล้วอ่ะ คุณต้องดึงขนาดนี้เลยเหรอ มันหนักขนาดนี้เลยครับ ร่างของคนที่ลอยน้ำแล้วมันไม่หนักขนาดนี้ มันเบา สันนิษฐานได้ว่า อ่าสวัสดีนะเอกนะมานานหรือยังเพิ่งจะมาครับมาได้ชั่วโมงนะครับเนี่ยฮะคุณลองคิดดูเห็นป่ะ ดึงดึงเรียกว่าแขนเกร็งเกร็งแขนเอาไว้เลยอ่ะคือน้ำหนักมากอ่ะ คือเรียกว่าถ้าเกิดเราเราเห็นใกล้ๆเนี่ยน่าจะแขนสั่นอ่ะ เนื้อออกป่ะ แล้วคุณลองนึกภาพนะ คุณลองนึกภาพ ถ้าสมมติ ร่างเนี่ยลอยน้ำแล้วอืดจนลอยน้ำแล้วอ่ะคุณต้องดึงเกร็งจนแขนสั่นไหม คุณต้องเกร็งขนาดนั้นไหมเพราะคุณแค่จับเบาๆจับเบาๆก็ได้แล้วเพราะยังไงมันก็ไม่จม ร่างเมื่อมาลอยน้ำแล้วเนี่ยยังไงมันก็ไม่จม ถูกต้องไหม เราลองนึกถึงหมาเน่า สมมุติเราเราอยู่ข้างๆตลิ่งแล้วหมาเน่ามันมันมาติดตลิ่งเราเอาไม้อะจิ้มมันอะมุดน้ำไปอะมันก็ยังโผล่ขึ้นมาเลยจิ้มมุดน้ำมันก็ยังโผล่ขึ้นมาเลย แล้วถ้าร่างน้องน่ะ จมจนอืดขึ้นมาลอยขึ้นมาทำไมคุณต้องดึง ขนาดนั้น เก่งจนแขนโอ้โหแทบจะไอ้นี่เลย นะ เอฟ ซี ฮานเลยครับคุณ คนบนเรือที่แอบรับสารภาพเรือที่เกี่ยวข้องมีกี่ลำมีใครบ้างนะเห็นด้วยครับพี่เอกผิดปกติทุกอย่าง นะ อันนี้ผมถึงจะบอกนี่แหละครับคือข้อดีข้อดีในการที่เราไลฟ์เราไลฟ์ในใน ใน YouTube อ่ะ มันสามารถเปิด เปิดหลักฐานเนี่ยเพื่อให้คนอ่ะได้เห็นดูดิครับเห็นป่ะ คุณเห็นแขนไหม คุณเห็นแขนไหม ดึงดึงดึงซะจนแบบไอ้นี่เลยครับคือเกร็งเกร็งเกร็งแขนอะน้ำหนักอะ ทำไมต้องเกร็งขนาดนี้ถ้าร่างน้องลอยน้ำแล้ว ถ้าน้องร่างน้องอืดแล้ว ร่างลอยน้ำแล้วร่างอืดแล้วมันไม่มีน้ำหนักแล้วไม่ใช่เหรอ ร่างถ้าลอยน้ำแล้วอืดแล้วมันไม่มีน้ำหนักแล้วแต่คุณต้องดึงขนาดนี้ แสดงว่าร่างจะกำลังจะจมหรือเปล่าคุณเลยต้องดึงไว้ถ้าไม่ดึงมันจะจม ใช่หรือเปล่า หิ้วมาส่งกลัวหาย เดี๋ยวลูกค้าด่า คดีนี้จะเป็นตัวอย่างของประวัติศาสตร์และในไทย จะว่าน้ำหนักน้ำก็ไม่น่าใช่ เป็นไปไม่ได้ครับถ้าน้ำหนักน้ำเป็นไปไม่ได้ครับน้ำคือร่างน้องอยู่ในน้ำนะ ต้องบอกว่า อันเนี้ย นะอันนี้เบอร์ไว้เพราะว่ามันมานี่ร่างน้องอยู่ในน้ำนะครับ เห็นป่ะ ร่างน้องอยู่ในน้ำนะ ถ้าร่างน้องอืดแล้วอยู่ในน้ำแล้วมันไม่มีน้ำหนักแล้ว ร่างน้องอืดแล้วแล้วอยู่ในน้ำมันจะไม่มีน้ำหนักแล้วแต่อันเนี้ยร่างน้องอยู่ในน้ำแต่จะต้องดึง นะ ดึงจนเสื้อเห็นป่ะตึงเป๊ะเลยแขนเกร็งเลย เพื่อรับน้ำหนักเอาไว้ จะว่าอ่าได้สอบกู้ภัยคนนั้นว่าร่างจมหรือลอยนะครับความเร็วเรือก็ความเร็วเหมือนกับพุ่งเข้าเป้าหมายนะครับเต็มที่ใครนะเขาจะเลือกเป้าคนตาย ไว้ครับ จริงคำตอบอยู่ที่ศพแต่ดันเป็นคุณหมอคนสวยที่ตรวจพิสูจน์ละสิก็นั่นแหละครับผมถึงได้บอกไงคำตอบมันอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว แล้วนี่ ให้ดู ขาน้องตอนเจอ ตอนเจอร่างน้องขาเป็นไงสวยไหม ขาเนียนสวยมากนับอันเนี้ย อันนี้ตอนเจอนะตอนเจอร่างน้อง แล้วเวลาไม่นานหลังจากนี้น่าจะประมาณสักสองชั่วโมง ส่งไปที่ ชันสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจ ดูสภาพ สรุปแล้วน้องแตงโมขึ้นจากน้ำเนี่ย แล้วน้องแตงโมเนี่ย ไปลุยป่ามาใช่ไหม ไปลุยลวดหนามมาใช่ไหมเนี่ย สภาพขาน้องแตงโมถึงได้ยับเยินขนาดเนี้ย ตอนเจอศพนะครับ บนเรือเสียมีกี่คนครับ บนเรือเสียมีกี่คนใช่ไหมตอนเจอศพใช่ไหม ตอนเจอศพมีกี่คน อ่าเดี๋ยวดูให้ ทีแรกเลยขณะเจอเนี่ยมีสามคน แต่ แต่ พอเข้าไปที่ อ่าเข้าไปที่ท่าไม่รู้โผล่มาจากไหนคนหนึ่ง นี่ คือตอนเจอ ตอนนี้ก็คือตอนที่เขาอยู่ในน้ำเห็นป่ะตอนที่เขาอยู่ในน้ำ อ่าตอนที่อยู่ในน้ำนะแล้วตอนที่กู้ภัยไปหามีสามคน มีสามคนนะ อ่าแต่หลังจากที่กู้ภัยเอาร่างน้องเข้าฝั่งแล้ว กู้ภัยเอาร่างน้องเข้าฝั่งแล้ว โผล่มาจากไหนไม่รู้อีกคนนึง กลายเป็นสี่คน ตอนที่กู้ภัยไปเอาร่างน้อง มีอยู่สาม แต่วิ่งเข้ามาที่ท่า มีสี่ ประเด็นเนี้ย มันก็มีอะไรที่น่าสงสัยอย่างหนึ่ง คืออะไรรู้ไหม สมมุติว่าท่านในเรือมากันทั้งหมดสี่คนแล้วเวลาที่เจอร่างน้องทั้งหมดทำไมไม่ออกมาดูทั้งทั้งสี่คน ทำไมออกมาดูแค่สามแล้วอีกคนไม่ออกมา พยานกลับใจเล่นบทสายลับสองหน้าใช่ค่ะ มีคลิปนะตอนนั้นเห็นมีสามคนมีผู้หญิงด้วยถ่ายคลิปมีคนไหว้ศพน้องด้วยแสดงว่านะครับที่เราหาความจริงจากคนที่มากับเสียได้ใช่ไหมครับแสดงว่าเราค้นหาความจริงจากคนที่มากับเสีย ไม่ได้หรอกครับ อยู่ในห้องเรือไม่ได้หรอกครับ หาความจริงจากจากจากพวกเขาไม่ได้หรอกครับ แล้วสิ่งที่แปลกใจคืออะไรรู้ไหม เห็นคนกลุ่มนี้ไหม เห็นคนข้างหลังคนคนคนเนี้ยเขาทำอะไร คนเหล่านี้กำลังยกมือไหว้ไหว้ทำไมอ่ะ ไม่เข้าใจ กำลังยกมือไหว้ไหว้ทำไม คนเหล่านี้ไม่ใช่กู้ภัยนะครับ คนเหล่านี้ไม่ใช่กู้ภัยนะ ยกมือไหว้ ยกมือไหว้ทำไม ทำไมต้องยกมือไหว้ เสื้อจีสติงน่าสงสัยที่สุดเสียจีสติงน่าสงสัยที่สุดสวัสดีครับคุณเอกสวัสดีครับ ผมบอกเลยครับ คดีเนี้ย ง่ายมากเลย รู้เลยว่าน้องแตงโมไปจับขา แซนและปัสสาวะหรือเปล่า ถ้าตำรวจทำสิ่งนี้ ถ้าตำรวจทำสิ่งนี้ สามารถบอกได้เลยว่าน้องแตงโมไปจับขาปัสสาวะหรือไม่จับขาคืออะไรรู้ป่ะ คือเอากางเกง ของแซนเนี่ย ไปตรวจสอบ ว่า มี ดี เอ็น เอ หรือ มีลายนิ้วมือน้องแตงโมอยู่ไหม ถ้ามีก็แสดงว่าน้องแตงโมไปจับขาปัสสาวะจริง แต่ถ้าไม่มี ก็แสดงว่าไม่ได้ไปจับขาปัสสาวะ นี่คือการพิสูจน์ง่ายๆเลย ถูกต้องไหม นี่คือการพิสูจน์ง่ายๆเลยสรุปคนที่มาหาอาจารย์ประเทศมาร้องไห้ คือคุณแม่แตงโมใช่ไหมครับไม่ใช่หรอกครับ แม่แตงโมจะมาร้องไห้ทำไมครับ นี่ ที่ผมให้ดู นะครับ วันนั้นนะครับวันนั้นน่ะเห็นป่ะ แซน ใส่กางเกงยีนถูกต้องไหมใส่กางเกงยีนเพราะฉะนั้นถ้าน้องแตงโมจะจับขาแซนปัสสาวะ ยังไงก็ต้องจับกางเกงยีน ถ้าจับกางเกงยีนเอากางเกงไปตรวจหาลายนิ้วมือไปตรวจหา ดี เอ็น เอ ก็รู้แล้ว ถามครับว่าเจ้าหน้าที่ทำหรือเปล่า